สวัสดีครับ ท่านสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับในคลิปนี้ผมก็ มีหวยวันอาทิตย์ เลขเด่นกำลังวันมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขเด่นกำลังวันอาทิตย์ สรุปเลขกำลังวันสามสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ชนกันกับสูตรมาครบสามตัวบนสามสูตรนำเลขตัวเด่นจับคู่สองตัวสามตัว เพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ มา สรุปตัวเลขในงวด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามกันก่อนนะครับ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด รางวัลที่สองเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกเลขท้ายสองตัวล่าง ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่มีโชคนะครับที่มีโชคถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ รอลุ้นกันต่อไป ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ มาสรุปตัวเลขที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในเลขกำลังวันนะครับในเลขกำลังวันงวด ล่าสุดที่ออก ตรงกับวันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์ นี่ถือว่าในสูตร เลขกำลังวันที่ผมได้คำนวณ เป็นเลขแนวทางเน้น เลขบนนะครับเน้นเลขท้ายสามตัวบน สูตรวันเสาร์ประจำช่องนะครับก็คือเข้าสองกับเจ็ดนะครับ เข้าสอง สอง เจ็ดนะครับนะส่วนที่พาเพี้ยนพาผิดผิดพลาดก็คือ อจากหนังสือพิมพ์เดลินิวนี่หลุดสองตัวเลยครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ไม่เกาะกลุ่มในกลุ่มนี้ครับไม่เกาะกลุ่ม คือเลขสองกับเลขเจ็ดไม่มีในกลุ่มนี้นะครับส่วนหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ก็เข้าเลขเจ็ดครับ เข้าเลขเจ็ดเลขท้ายสองตัวล่างก็เข้าศูนย์หกครับ เข้าศูนย์หกหนังสือพิมพ์เดลินิวก็เข้าหกครับ แล้วก็ ทำสูตรตามช่องก็เข้าหกเลขท้ายส่งตัวล่างสรุปเลขเด่น ก็จะมีเลขหนึ่ง สาม สี่ หก แปด นะแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับนะเลข กลุ่มเด่นก็เข้าตัวเดียวครับคือเลขหกครับกลุ่มตัวรองก็คือเข้าเลขเจ็ด นะครับเข้าเลขเจ็ดคือว่าผิดเพี้ยนนะครับในแนวทางเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบน ส่วนชุดฟันธงที่ผม สรุป ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นชุดฟันธง ก็ถือว่า ผิดพลาดหลุด หลุดนะครับเพราะว่าสูตร ที่ผมได้สรุป เลขเด่น ก็จะมีเลข หนึ่งเลขสองเลขสามเลขหกเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์ อ่าก็เลขชุดบนก็หลุดเลขเจ็ดไปครับเลขเจ็ดไม่เดินตามสูตรนะครับ ส่วนเลขท้าย ชุด เด่นจับคู่ ชุดสองตัวบนนะครับก็มีเลขสามเลขหกเลขเก้าเลขศูนย์ ในสี่ตัวสิบหกชุดไม่เดินตามไม่เดินบนนะครับแต่เดินเลขท้ายสองตัวล่างครับคือเข้าศูนย์หกนะครับเข้าศูนย์หกตัวเน้น ก็คือเด่นหนึ่ง สาม หกไม่เดินนะครับ อ่าเน้นสาม หกไม่เดินแต่เลขหกนี่ เน้นลงล่างเลขท้ายสองตัวล่างนะครับนี่คือสูตร สรุปเลขเด่นบนครับส่วนเลขชุด สองตัวล่างครับสองตัวล่าง ที่สรุปชุดให้ท่านสมาชิกได้ดู เลขชนเด่นสี่สูตรก็ สอง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ นะครับชนเด่นหลัก หลักสิบก็มีสองมีห้ามีเก้ามีศูนย์ก็ถือว่าเข้าศูนย์ตามสูตรนะครับเข้าศูนย์ตามสูตรหลักหน่วยก็จะได้ สอง หก แปด เก้า ศูนย์ก็เข้าหกตามสูตรนะครับจับคู่ชุดเป็นยี่สิบชุด ก็เข้าศูนย์ หกนะครับแล้วเข้าศูนย์ หกตัวนี้นะครับ นี่เลขชุดฟันธงนะครับเข้าศูนย์ หก ได้ชุดทองตัวล่างนะครับเข้าศูนย์ หก ส่วนชุดเน้น ชุดเน้นไม่เดินนะครับ สอง สอง ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ แปดไม่เดินนะครับ อ่าคือจะสลับข้างสลับ ทิศสลับทางกันครับ ผมเน้นสอง สองนี้สอง สองนี่ก็ขึ้นบนครับ เป็นคู่หน้าของบนนะครับแล้วก็ถือว่า ตามสูตรนะครับที่ผมคำนวณมาหลายๆครั้ง หลายๆครั้งท่านสมาชิกที่ติดตามมาตลอดมันจะสลับข้างกันอยู่เช่นนี้ตลอดนะครับ สลับข้างสลับ บนบ้างสลับล่างบ้างล่างขึ้นบนบ้างก็จะเป็นรูปแบบลักษณะนี้ตลอดนะครับท่านสมาชิกที่ ได้ดูเป็นแนวทางก็ นะ ก็คงจะที่ติดตาม ที่ผมลงคลิปให้ประจำก็คงจะ รู้ แนวทางนะครับ บางครั้งบางงวดก็ ให้เด่นอีกงวด ถัดไปงวดถึงเดินถึงถึงเข้าก็เป็นอย่างนี้ก็มีครับ เป็นอย่างนี้ก็มี ในงวด ในในงวดเลข ที่เลข ท้ายสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวบนเก้าเจ็ดออก มาบ่อยครั้งสลับสลับข้างสลับทิศสลับทางกันไปหมดนะครับ ก็ถือตัวเลขนะครับถือตัวเลขก็เป็นเช่นนี้นะครับ การคำนวณสูตรทุกสูตรก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ก็ไปตามสูตรนะแต่ผมก็ หาคิดคำนวณหาแนวทางที่จะ ให้ท่านสมาชิก ได้มีโชคมีลาภถูกนะครับ ในในงวด วันที่ต่อไปคืองวดวันที่ สิบหก นะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็มีเลข กำลังวันอาทิตย์นะครับ กำลังวันอาทิตย์ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขกำลังวันก็มีสอง อ่า สามสูตรนะครับมีสามสูตร ที่ผมลงให้ท่านสมาชิกได้ดูประจำสูตรวันอาทิตย์ก็เลขประจำช่องนะครับสูตรวันอาทิตย์ก็จะมีเลขสี่เลขหก เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้าเลขแปดครับสี่ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า แปดนะครับเป็นเลขเด่น ที่ตามช่องที่ผมคำนวณเป็นเลขตายตัวนะครับเป็นเลขตายตัวเลขกำลังวันตายตัวนะครับสูตรต่อไปครับจากเดลินิวครับ จากเดลินิวก็มีหนึ่งมีแปดมีห้ามีสองมีเก้า มีสามมีหกครับหนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า สาม หก นะครับมีเลข เด่นในแนวทางของเดลินิวครับ สูตรต่อไปครับก็เป็นจากบางกอกทูเดย์นะครับ บางกอกทูเดย์ก็จะมีเลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเลขห้าเลขสองเลขหกเลขเก้านะครับนะหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์เป็นแนวทาง เลขกำลังวันข้างขึ้นข้างแรมครับ ในงวดวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามตรงกับวัน ข้างแรมครับ เป็นวันพระครับคือวันแรมแปดค่ำ เดือนสามนะครับวันแปดค่ำเดือนสามเดือนไทยนะครับ เลข แนวทางก็คือสมาชิกจะเห็นใน เดลินิวกับบางกอกทูเดย์เป็นเลขตัวเดียวกันทั้งเจ็ดตัวเลยครับ เป็นเลขตัวเดียวกันทั้งเจ็ดตัวนะครับเป็นเลขแนวทางตัวเดียวกันทั้งเจ็ดตัว ฉะนั้นดูมังเดลินิวและบางกอกทูเดย์เป็นแนวทางเลขตัวเดียวกัน ก็จะชนกับเลข ทางช่องที่ผมได้คำนวณก็ จะมีเลขอยู่เจ็ดตัวเช่นเดียวกันครับสี่ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า แปดครับนำเลขชนกันสามสูตรสรุปชนกันสามชุดนะครับ ชนกันสามสูตรนะเลขที่ชนกันสามสูตรก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขแปดเลขเก้าครับ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้าส่วนสอง สามนี่มีสองสูตรตัวนี้ครับ มีสองสูตรตัวนี้นะถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับ อ่า ในงวดนี้ถือว่ามีเลขหลายตัวนะครับก็คือหนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง สาม ทั้งหมดแปดตัวนะครับทั้งหมดแปดตัวขาดเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ไปนะครับ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์งวดนี้วันที่สิบหก กุมภาพันธ์ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกตรงกับวันอาทิตย์เลขเจ็ดไม่เด่นนะครับงวดนี้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ไม่เด่นครับ มาสรุปเลขนะครับสรุปเลข เด่นวันอาทิตย์ครับ เลขเด่นวันอาทิตย์ นะคือ เลขเลขเด่นที่วันอาทิตย์ ที่ผมได้สรุปทั้งหมดก็ ตัวนี้ครับหนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง สามนะครับ คือในกลุ่มนี้ครับผมทำเป็นตารางไว้ให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ คือเป็นเลขเด่นเป็นแนวทางก็คือ หนึ่ง หก สอง สี่ สาม แปด เก้า ห้าครับหนึ่ง หก สอง สี่ สาม แปด เก้า ห้านะครับ ต่อไปก็มาดูสูตร เลขมาครบสามตัวบนนะครับ สูตรเลขมาครบสามตัวบน ที่ผมได้คิดหา แนวทางตัวเลขเด่น ที่มาครบสามตัวบนทั้งหมดมีสามสูตรนะครับลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ สูตรที่หนึ่งนะครับวิธีการคิดการ หาตัวเลขก็คือสูตรที่หนึ่งนำเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุด ลบกันนะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้ เทียบเลขล็อกครับ งวดล่าสุดสามตัวบนนะครับออกสอง สอง เจ็ดนะครับสามตัวออกสอง สอง เจ็ด นำผลเลขท้ายสองตัวบนนะครับคือสองกับเจ็ดลบกันนะครับอ่าสองลบเจ็ดเท่ากับห้าครับเท่ากับห้าในสูตรที่หนึ่งครับ เลขอ่าเลขห้าเทียบล็อกนะครับได้เลขห้ามาเทียบเลขล็อก เลขล็อกที่เด่นก็คือตามเลขสูตรเด่นนะครับที่ผม เทียบ เลขเด่นเป็นเลขล็อกมาแล้วนะครับก็ได้เลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า สาม หก เก้านะครับนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า สาม หก เก้าคือในสูตรที่หนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองครับสูตรที่สอง นำเลขท้ายสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันครับ เลขท้ายสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันนำผลลัพธ์ ที่ได้นะครับนำผลบวกกัน เทียบเลขล็อกครับนำผลบวกผลลัพธ์ผลบวกเทียบเลขล็อก เลขท้ายสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกสอง ห้า เก้านะครับออกสอง ห้า เก้า วิธีการคิดก็นำสองบวกห้าบวกเก้าครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกนะครับเท่ากับสิบหกเอาหก ตัวหลังไปเป็นตัวเทียบเลขล็อกครับหกตัวหลังนี้ครับเทียบเลขล็อก เทียบเลขล็อกเลขล็อกที่เทียบเด่นก็คือ ล็อกที่หนึ่งก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับล็อกที่สอง หนึ่ง หก แปด ศูนย์นะครับล็อกที่สาม สอง สาม สี่ ห้า เก้านะครับสอง สาม สี่ ห้า เก้านะครับคือนี่เป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ต่อไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม นำเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุด งวดล่าสุดนะครับ นำเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุดบวกกันนะครับ บวกกันแล้วก็เทียบเลขล็อกครับนะบวกกันเทียบเลขล็อก เลขท้ายสองตัวบนสามตัวบนงวดล่าสุดออกสอง สอง เจ็ดนะครับ นำเลขสองตัวบสองตัวบนก็คือสอง เจ็ดนะครับบวกกันนะครับสองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้านะครับสองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้านำเลขเก้าได้เด่นเก้าครับนำเลขเก้ามาเทียบเลขล็อกครับ อ่าเทียบเลขล็อกอ่าปีเลขล็อก ก็คือเลขล็อกหนึ่งที่ได้ก็คือเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้าครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้าในสูตรนี้ครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้าเป็นเทียบเลขล็อกได้เลยครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ผมก็จะสรุปเลขทั้งสี่สูตรครับ สี่สูตรมาจากไหนบ้างชนกันสี่สูตรก็มาจากสูตรกำลังวันนี่ครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับสูตรที่สาม และสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่สูตรนี้ชนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งได้เลข หนึ่ง หก สอง สี่ สาม แปด เก้า ห้าครับหนึ่ง หก สอง สี่ สาม แปด เก้า ห้านะครับสูตรที่สองได้เลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า สาม หก เก้าครับก็มาจากสูตรนี้ครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า สาม หก เก้านะครับสูตรอ่าสูตรที่สองครับสูตรที่สามครับอ่าหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เก้านะครับ มาจากสูตรนี้ครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เก้านะครับสูตรที่สี่นะครับอ่าสูตรที่สี่ก็มาจากสูตรนี้ครับ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้าครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้าสูตรที่สี่ครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้านะครับ ผมจะนำเลขทั้งสี่สูตรชนกันนะครับเลขทั้งสี่สูตรชนกัน สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นะครับชนกันเลขทั้งสี่สูตรชนกัน ชนกันก็จะได้เลขสองเลขห้าเลขแปดเลขเก้าครับมีสี่ตัวครับที่ชนกันครับสอง ห้า แปด เก้าครับมาดูเลขหนึ่ง หนึ่งสูตรสองไม่มีครับเลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่เลขสามเลขสอง สาม สี่สูตรสี่สูตรนะครับเลขสามครับ หนึ่ง สอง สามเลขสามมีสามสูตรเลขสี่ครับหนึ่ง สอง สามเลขสี่มีสามสูตรเลขห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่สูตรนะครับ เลขหกครับหนึ่ง สอง สาม สามสูตรครับเลขเจ็ดนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สามสูตรได้ไหมครับเลขแปดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะครับเลขแปดเลขเก้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรเลขศูนย์นะครับ อ่าหนึ่งมีสูตรเดียวครับฉะนั้นเลขที่ชนกันทั้งสี่สูตรมีเด่น ชนสี่สูตรก็คือเลขสองเลขห้าเลขแปดเลขเก้านะครับ สอง ห้า แปด เก้าก็คือสรุปเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบน ก็มีสอง ห้า แปด เก้านะครับมีสี่ตัวเท่านั้นนะครับ เลขเด่นบนสอง ห้า แปด เก้านะครับมาดูชุดจับคู่ชุดสองตัวบนนะครับ ผมนำเลขเด่นสี่ตัวนะครับ สอง ห้า แปด เก้าจับคู่ชุด สองตัวบนนะครับ เป็นชุดสองตัว นำเลขสองตั้งหลักสิบครับอย่างนี้สอง สอง สอง ห้า สอง แปด สอง เก้านะครับ สอง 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 ห้า สอง แปด สอง เก้านำเลขห้าตั้งหลักสิบนะครับ ห้า สอง ห้า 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 แปด ห้า เก้านะครับห้า สอง ห้า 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 แปด ห้า เก้าเรานำเลขแปดตั้งหลักสิบนะครับ แปด สอง แปด ห้า แปด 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 เก้าครับแปด สอง แปด ห้า แปด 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 เก้านำเก้าตั้งหลักสิบครับเก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปด เก้า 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 สอง เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เก้าทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ สิบหกชุดที่ยังไม่ได้ตัดนะครับเป็นชุดเต็มๆนำเลขสี่ตัวเลขเด่นมาหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ สูตรครบสามตัวบนคือหนึ่งร้อยสิบหน่วย สรุปสี่สูตรชนกันก็เหลือสอง ห้า แปด เก้า นำเลขสอง ห้า แปด เก้าจับชุดสองตัวก็ได้สิบหกชุดนะครับชุดเต็มได้สิบหกชุดนะครับ ส่วนชุดเด่น ชุดเด่นความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นชุดเด็ดในสิบ สี่ในสิบหกชุดนะครับชุดเด่นนะในสิบหกชุดก็แปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้าครับ แปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้ามีสี่ชุดครับความน่าจะเป็นชุดเด่นก็คือแปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้าที่ผมสรุป ตัวตัดออกแล้วนะครับสรุปตัวตัด คัดตัวเด่นออกมาก็แปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้านะครับส่วนชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบน ชุดสามตัวบนผมจะนำเลขสี่ชุดนะครับแปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้า นำเลขสอง ห้า แปด เก้าวางตำแหน่งหลักร้อยครับ นำสอง ห้า แปด เก้าวางตำแหน่งหลักร้อยทีละตัวทั้งสี่ตัวนะครับ หลักร้อยสี่ตัวยิงกับสี่ชุดนี้ครับแปด สอง แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้านะครับ นำเลขสองตั้งก่อนนะครับเลขสองตั้งก่อนก็จะได้ สอง แปด สอง สอง แปด ห้า สอง เก้า สอง สอง เก้า ห้านะครับนะสอง สี่อ่าเลขสองตั้งหลักสิบนะครับนำเลขห้าวางหลักสิบครับ นะวางนำเลขห้าวางหลักร้อยครับสองหลักร้อยห้าหลักร้อยก็จะได้ห้า แปด สอง ห้า แปด ห้า ห้า เก้า สอง ห้า เก้า ห้านะครับอ่าห้า แปด สอง ห้า แปด ห้า ห้า เก้า สอง ห้า เก้า ห้า นำแปดเลขแปดวางหลักร้อยครับก็จะได้แปด แปด สอง แปด แปด ห้า แปด เก้า สอง แปด เก้า ห้านะครับนะแล้วก็นำเลขเก้าวางหลักร้อยครับจะได้เก้า แปด สอง เก้า แปด ห้า เก้า เก้า สอง เก้า เก้า ห้าทั้งหมด สิบหก ชุดนะครับทั้งหมดชุดสามตัวตรงๆนะครับสิบหกชุดที่ยัง ไม่ได้ตัดนะครับที่ยังไม่ได้ตัดชุดเต็มเลยครับสิบหกชุดชุดสองตัวเต็มก็สิบหกชุดนะครับสรุปเลขเด่นสี่ตัวห้า สอง สอง ห้า แปด เก้าครับชุดสองตัวสิบหกชุดชุดสามตัววางตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสิบหกชุดที่เดียวครับส่วนชุดเด่นนะครับชุดสองตัวบนนะครับและชุดชุดสามตัวบนและชุดสองตัวบนนะครับ ชุดเด่นในแนวทางชุดเด่น คือสอง แปด ห้า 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 เก้า สองนะครับสอง แปด ห้า ห้า เก้า สอง ส่วนอีกชุดหนึ่งความน่าจะเป็นชุดเด่นนะครับอีกชุดหนึ่งความน่าจะเป็นชุดเด่นนะ น่าจะเป็นชุดเด่นที่ชัดเจนอีกตัวหนึ่งครับก็คือ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ห้าชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งครับเก้า แปด ห้า ความน่าจะเป็นนะครับเก้า แปด ห้า ส่วนชุด สองตัวก็มีแปด ห้ากับเก้า สองครับ แปด ห้ากับเก้า สอง เจตัวไหนตัวเด่นนะครับชุดไหนเป็นชุดเด่นความน่าจะเป็น ระหว่างแปด ห้ากับเก้า สองนะครับแปด ห้า เก้า สอง ผม ค่อนข้างที่จะชอบ อ่าเลข จะ ย้อนหลังกลับมาหรือไม่ก็คือเลขแปด ห้าเลยครับ เลขแปด ห้า งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันหกสิบสามเป็นเลขที่ มีความนิยมมากที่สุดนะครับ เลขตัวนี้ไม่เดิน ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะย้อนกลับมาหรือไม่ ก็เป็น ที่น่า สงสัยเป็นที่น่าชอบอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนแนวทางสามตัวบนนะครับ แนวทางสามตัวบน ระหว่าง แปด ห้า ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น อีกตัวที่ชัดเจนนะครับอีกตัวที่ชัดเจนก็น่าจะเป็นเลข เก้า แปด ห้าครับ เก้า แปด ห้าตัวหนึ่งครับ อ่าสามตัวตรงนะครับเก้า แปด ห้า เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก อ่าห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ดนะครับห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด อ่าห้า เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด อ่าเลขนำหน้าครับเลขหลักหน้าครับเลขหลักหน้า อันนี้ก็ออกบ่อยนะครับท่านสมาชิกไปย้อนสถิติดู อ่าสลักผลการออกครับ เลขหน้าชุดสามตัวหน้านี้ อ่า ในงวด ต้นต้นปีนี้เข้าบ่อยเลยครับ จะเข้าสามตัวบนงวดถัดไปนะครับ อ่า ออกบ่อยครั้งนะครับออกบ่อยครั้ง ท่านสมาชิก ไป ย้อนดูสถิติเก่าๆนะครับ ในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกบ่อยนะครับผมก็ ความน่าจะเป็นก็คือ เก้าแปดห้านะครับ ถ้าหลักร้อยบวกตำแหน่ง หลักร้อยงวดล่าสุด เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ นำเจ็ดบวกสองก็ได้เก้าครับนะนำเจ็ดบวกสองได้เก้า นำนำหลักแสนบวกนำหลักแสนบวกสองได้เจ็ด บวกสองได้เจ็ดนับเพิ่มอีกสามแต้มคือเจ็ดแปดเก้าครับความน่าจะเป็นครับ เก้าแปดห้านะครับเก้าแปดห้าตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวที่ชัดเจนครับแปดห้านี่จะย้อนกลับมาหรือไม่ก็เป็นที่ อ่าน่าจะเป็นตัวพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านสมาชิก ที่ได้คำนวณสูตรหวย ของท่านเองนะครับผมก็แนวทางทุกแนวทางนะครับผมก็ รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ผมก็สรุปทุกสูตรนะครับหาข้อมูลดีๆ เลขดีๆเด่นๆมาลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวัน ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในทุกคลิปนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวัน โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามกันทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ